สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้พรึบพรับ นักศึกษาและมวลชนคนเชียงใหม่เอาด้วย เคลื่อนพลเข้ากรุงสมทบ ม็อบปลดแอก เมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รายงานจากผู้สื่อข่าวในพื้นที่ได้แจ้งว่า ตามที่มีการนัดชุมนุมใหญ่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ ในวันที่ สิบเก้า กันยายน ในส่วนของความเคลื่อนไหวของนักศึกษาและประชาชนในจังหวัดเชียงใหม่นั้น ก็ได้มีการจัดเวที และกิจกรรมคู่ขนานที่บริเวณลานประตูท่าแพ ขณะที่กลุ่มนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่นั้น เตรียมเดินทางเข้าสู่กทม เพื่อมาสมทบกับผู้ชุมนุมไม่ว่าจะเป็นกลุ่มพรรควิลา กลุ่มสมัชชาเสรีแห่งมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เพื่อประชาธิปไตย กลุ่มคณะคันนา ที่ต่างเดินทางมากรุงเทพ ด้วยรถยนต์ส่วนตัว และรถโดยสารประจำทาง นอกจากนี้ยังมีกลุ่มอาจารย์และนักวิชาการมช.นำโดย นายสมชาย ปรีชาศิลปกุล อาจารย์คณะนิติศาสตร์ พร้อมผู้ติดตาม กลุ่มคณะก้าวหน้าเชียงใหม่ นำโดยนายชำนาญจันเรือง และนางสาวเยาวลักษณ์ วงศ์ประภารัตน์ กลุ่มอดีตสสและอดีตผู้สมัครพรรคอนาคตใหม่ กลุ่มนปชเชียงใหม่นำโดย นายพิจักร ตระกูลจันผง พร้อมด้วยกลุ่มแนวร่วมคนเสื้อแดงในเชียงใหม่ รวมถึงกลุ่มประชาชนปลดแอก ฝางแม่อาย ชัยปราการนำโดยนายสว่างวงวิลาศ ได้ออกเดินทางมาอย่างกรุงเทพแล้ว โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ไปกันเยอะๆ ทำครั้งนี้เพื่ออนาคตที่ดีของทุกคน ที่ตัดวงจรทหารยุ่งการเมือง ขอให้ได้ชัยชนะกลับมาสู่ประชาชนนะครับ ขอคารวะอย่างสูงกับน้องๆนักศึกษา ไม่มีนักศึกษาประเทศนี้จะล่มจมแน่ๆ สู้ไปด้วยกันครับ เดินทางปลอดภัยทุกๆคนนะคะ มากันให้เต็มทุกพื้นที่ สิบเก้า กันยายนสู้ๆค่ะ ส่งกำลังใจพร้อมกำลังศรัทธาอันแรงกล้าไปให้ผู้ชุมนุมครับ รุ่นนี้ให้มันจบ แสงสีทองจะผ่องอำไพครับ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก จงปกป้องรักษาทุกคนให้ปลอดภัย จากพยันตรายทั้งปวงด้วยเถิดครับ เป็นกำลังใจให้ค่ะ ฝากความหวังไว้กับคนรุ่นใหม่ เดินทางปลอดภัยนะครับ น้องๆสู้ๆ เพื่อความถูกต้องครับ ฝากอนาคตไว้กับคนรุ่นใหม่ เป็นกำลังใจให้น้องๆนะครับ ผมคนไทยในกทมครับ ส่งกำลังใจให้ครับ สุดยอดครับ ชาวเชียงใหม่สุดยอดครับ ร่วมแรงร่วมใจช่วยกันเลยครับ ช่วยๆกันครับ ใกล้ถึงวันอวสานบิ๊กตู่แล้ว ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยสู้ไปด้วยกันครับ เอาแล้วงานนี้ สะเทือนทางรัฐบาลแน่ แดงอีสานมาแล้วมุ่งหน้าเข้ากรุงร่วมชุมนุมใหญ่ ลั่น ขอกลับเป็นชุดสุดท้าย เมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้สื่อข่าวได้รายงานความเคลื่อนไหวของเยาวชน นักเรียน นักศึกษารวมทั้งประชาชนที่รักประชาธิปไตย ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา โดยจะเดินทางไปร่วมชุมนุมที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ในวันที่ สิบเก้า กันยายนนี้ โดยนางสาววราพรสิงห์วงศ์ผู้ประสานงานคนเสื้อแดงภาคอีสาน ได้เปิดเผยว่า พี่น้องคนเสื้อแดงจำนวนหลายร้อยคนได้นัดหมายเดินทางไปร่วมชุมนุมเพื่อทำหน้าที่ปกป้องคนรุ่นใหม่ ซึ่งเป็นลูกหลานไม่ให้ถูกรังแก คอยส่งเสบียงสนับสนุนกองทัพประชาชน ต้องเดินด้วยท้อง เพื่อให้จบที่รุ่นเรา โดยได้ออกเดินทางแบบดาวกระจายทั้งลงขันจ้างรถตู้โดยสารและรถบัสปรับอากาศ ส่วนหนึ่งก็ใช้บริการขนส่งสาธารณะทางรถไฟและรถโดยสาร โดยการต่อสู้ในครั้งนี้ไม่ได้จัดตั้ง การใช้ชีวิตอาจมีอุปสรรคค่อนข้างจะมาก พวกเราเคยคลุกคลีกับการนัดชุมนุมมาหลายครั้ง จะใช้ประสบการณ์คอยสอนและประคับประคองให้น้องๆได้รับชัยชนะ และจะขอกลับเป็นชุดสุดท้าย ด้านนายอนุวัฒน์ ทินราช ผู้ประสานงานเครือข่ายรักโคราชรักไทย ได้กล่าวว่า เงื่อนไขของการนัดชุมนุม พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี เป็นคู่ขัดแย้งกับระบอบประชาธิปไตย หากยังหน้ามึนหน้าด้าน เล่นบทศรีธนญชัย ตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จไปเรื่อยๆ ปัญหาก็ไม่จบ ทางออกที่สามารถยุติได้ต้องลาออกเท่านั้น เพื่อสรรหาหัวหน้ารัฐบาลคนใหม่ ซึ่งต้องมีความจริงใจ แก้ไขรัฐธรรมนูญโดยตัดอำนาจสวออก จากนั้นให้ยุบสภาเพื่อคืนอำนาจให้ประชาชน เปิดโอกาสให้มีการเลือกตั้ง ตนขอให้กำลังใจ การนัดหมายชุมนุมในวันที่ สิบเก้า กันยายนนี้ ถือเป็นแนวทางที่ถูกต้อง สังคมต้องยอมรับคนรุ่นใหม่ พวกเขาคืออนาคตของประเทศไทย ที่ยึดมั่นในอุดมการณ์ ตนและบรรดาเพื่อนๆ ซึ่งมีสภาพร่างกายไม่เหมาะกับการเดินทางไกลๆ จะขอระวังหลังในช่วงขณะที่มีการนัดชุมนุมที่กรุงเทพ พวกเราก็นัดชุมนุมคู่ขนาน โดยใช้สถานที่พบปะเป็นร้านอาหาร ร้านกาแฟในท้องถิ่น หากเห็นท่าไม่ดี ก็จะจัดส่งกำลังเสริมไปสมทบทันที โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น แดงร้อยเอ็ดเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะ ไปบ่ได้ติดหลานน้อยสู้ๆ ขอให้ทุกคนปลอดภัย อ้าว ไหนแลมโบ้บอกว่าไม่มีเสื้อแดงแล้วไง บันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์ขอให้ทุกคนปลอดภัยค่ะ สู้ๆครับ ครั้งนี้คนทั่วประเทศหมดความอดทนจริงๆ แค่จังหวัดละหมื่นคนก็แน่นกทมแล้ว คิดคร่าวๆนะครับ แค่ความเป็นจริงน่าจะมากกว่าทั่วประเทศนะ พ่อแม่พี่น้องสู้ๆเด้อ ไล่ควายมันออกไปเลย ดีใจครับที่เสื้อแดงออกมาช่วยกัน สุดๆไปเลยครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ สู้ๆเพื่อประเทศชาติ ขอให้ชัยชนะจงเป็นของประชาชนสู้ๆนะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยค่ะ สู้ๆครับผม สู้เพื่อวันข้างหน้า สู้เพื่อประชาธิปไตย สู้เพื่ออนาคตบ้านเมืองของเรา เจอกันครับพี่น้องไม่สู้ก็อยู่อย่างทาส เอาแล้วงานนี้มีหนาวแน่ อีสานมาแล้วไผ่ดาวดิน นำทัพนักศึกษาบุกกทม ร่วมชุมนุมใหญ่ สิบเก้า กันยานี้ จากกรณีที่กลุ่มธรรมศาสตร์และการชุมนุมได้นัดชุมนุมใหญ่ในวันที่ สิบเก้า กันยายนที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในงาน สิบเก้า กันยาทวงอำนาจคืนราษฎร งานชุมนุมครั้งใหญ่ระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ กันยายนนี้โดยนัดรวมตัวเวลา สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไป โดยนัดค้างหนึ่งคืนไปจนถึงรุ่งเช้า และจะมีการเดินขบวนต่อต้านเผด็จการไปยังทำเนียบรัฐบาลในวันรุ่งขึ้น คือวันที่ ยี่สิบ กันยายน โดยจะเริ่มเคลื่อนขบวนตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไป ทางนี้ก็เริ่มมีการเคลื่อนไหวของกลุ่มนักศึกษาโดยนายจตุพัฒน์ บุญภัทรรักษา หรือไผ่ดาวดิน พร้อมกลุ่มนักศึกษาจากจังหวัดขอนแก่นได้เดินทางมาถึงเพื่อร่วมชุมนุมแล้ว โดยคุณไผ่ได้โพสต์ว่าอีสานมาแล้ว ตอนเย็นมาเขียนป้ายกันเด้อ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมา ตำรวจได้เข้าตรวจค้นบ้านพักของนายจตุพัฒน์ในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น ของกลุ่มดาวดินก่อนที่จะยึดป้ายที่มีข้อความเตรียมไปชุมนุมใหญ่ในวันที่ สิบเก้า กันยายนที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ โดยยึดไปทั้งหมด สิบเจ็ด ป้ายไว้ แต่ระหว่างที่เจ้าหน้าที่ตรวจยึดป้ายข้อความ ไผ่ดาวดินและกลุ่มเพื่อน ขอคำชี้แจงจากเจ้าหน้าที่ ถึงเหตุผลการตรวจยึดและจะดำเนินคดีในข้อหาอะไร โดยตำรวจได้บอกเพียงว่า ยึดไปตรวจสอบเป็นหลักฐานประกอบคดีการเคลื่อนไหวในวันที่ สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมา จากนั้นไผ่และกลุ่มเพื่อนอนุญาตให้เจ้าหน้าที่ยึดได้ เฉพาะป้ายที่เกี่ยวข้องเท่านั้น โดยขอให้เจ้าหน้าที่นำเอกสารมายืนยันในการตรวจยึดก่อนไปนั่งทับป้ายไว้ พร้อมเข้าถกเถียงและสอบถามเจ้าหน้าที่อยู่นาน สุดท้ายไผ่และกลุ่มเพื่อนขอร่วมตรวจสอบป้ายพร้อมเจ้าหน้าที่และให้ยึดเฉพาะป้ายที่เกี่ยวข้องเท่านั้น โดยนายนวพลต้นงามแกนนำกลุ่มอันมีขอนแก่นที่อยู่ในเหตุการณ์ได้เล่าว่ามีรถเข้ามาบริเวณบ้านประมาณ ห้าถึงสิบ คันจึงได้วิ่งไปล็อกประตูบ้านก่อนเพราะไม่รู้ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นก่อนมีตำรวจลงมาเพื่อขอหมายค้นบ้านหาหลักฐานในการชุมนุมในวันที่ สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมาซึ่งในหมายค้นนั้นมีชื่อตำรวจทั้งหมด ห้า นายแต่มีตำรวจไม่ได้นำบัตรมาสองนายจึงให้เจ้าหน้าที่ที่เข้าบ้านได้แค่สามนายเท่านั้นก่อนตรวจค้นและยึดป้าย สิบเจ็ด ป้ายที่ใช้ในการชุมนุมบริเวณหน้าสภ.เมืองขอนแก่น โดยนายนวพลเล่าอีกว่าการตรวจค้นและยึดป้ายทั้ง สิบเจ็ด ผืนเพื่อตรวจสอบหาพยานว่าผิดตรงไหนโดยในบ้านก็มีป้ายอีกแต่เจ้าหน้าที่ไม่ได้ยึดไปซึ่งถูกป้ายที่ตำรวจยึดไปใช้สำหรับนำไปร่วมชุมนุมในวันที่ สิบเก้า กันยายนที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เป็นข้อเรียกร้องทั้งหมด สิบ ข้อก่อนหน้านี้ ด้านนายจตุพัฒน์บุญภัทรรักษาหรือไผ่ดาวดินได้เผยว่าก่อนหน้านี้ประชาชนบริจาคเงิน สามหมื่นห้าพัน บาทในการซื้อชุดให้ตำรวจทั้ง สิบ ชุดตำรวจได้เรียกแอมมี่เดอะบอททอมบูให้ไปเสียค่าปรับในวันที่ สิบห้า กันยายนเลยได้ทำการเลื่อนไปเป็นวันที่ สิบแปด กันยายนเพราะว่าจะปรับเงินเพิ่มอีก สองหมื่นหกพัน บาทเป็นค่าชุดและอีก หนึ่งหมื่น บาทเป็นค่าทำความสะอาดจึงตั้งข้อสงสัยว่าเงิน สามหมื่นห้าพัน บาทที่ประชาชนรวมเงินกันบริจาคเพื่อซื้อชุดให้กับตำรวจนั้นหายไปไหนทำไมต้องมาเรียกเงิน สามหมื่นหกพัน บาทเพิ่มอีกซึ่งในวันที่ สิบแปด กันยายนตนและทีมงานจะร่วมเดินขบวนไปสน.สำราญราษฎร์เพื่อให้กำลังใจ โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่นจัดไปครับน้องๆขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยคู่บ้านคู่เมืองปกป้องคนดีๆด้วยเถอะค่ะคุ้มครองน้องๆและประชาชนด้วยเถอะ สู้ๆพระคุ้มครองเทวดาคุ้มครองลูกหลานทุกคนด้วยเถิดมาช่วยกันกำจัดวัชพืชที่ปกคลุมประชาธิปไตยมานานหลายปี สู้ๆเอาประชาธิปไตยคืนมาเอาไอ้พวกเลวมันออกไป ขอป้ายใหญ่ๆบึ้มๆเลยนะคะ สลิ่มพวกคุณยังกลับใจทันนะก่อนที่ลูกหลานของพวกคุณจะใช้หนี้ประเทศมากกว่านี้อนาคตไม่มีที่ยืนและตกต่ำพรุ่งนี้เจอกันครับ สู้ๆชื่นชมทุกๆท่านครับและขอคารวะจากใจจริงพรุ่งนี้เจอกันครับ ไผ่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะเมื่อในอดีตไผ่แข็งแกร่งขอให้สู้ๆค่ะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยบรรลุเป้าหมายนะคะสู้ๆค่ะส่งกำลังใจไปให้ค่ะผมอยู่แถวนี้พอดีครับสู้ๆนะไผ่เดี๋ยวไปสมทบวันที่ สิบเก้า กันยายนนี้ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ข่าวสดและมติชนขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม